สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Resident Evil 4 กันใน part ที่ 3 กันแล้วนะ จาก part ที่แล้วนี่เราโดนบีบคอแล้วเขาก็ปล่อยเราไป เราเป็นสายเลือดเดียวกันนะผมนะ โอ้ โอ้โห เอ้ยใจเย็นดิพี่ ผมแค่แวะมาใจเย็นใจเย็นมึงเริ่มเกมครับผมโอ้โห เหยียบด้วยแล้วเนี่ยเฮ้ยตายตาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาช่วย ใครเอ่ย เฮ้ย โอ้ เก็บเอาวิ่งเข้าไปแล้วเอาไงครับผมลบ เกือบไปแล้ว เฮ้ยมีคนช่วยฉันไว้เหรอเนี่ย เจอผู้หญิงชุดแดงครับผมมาช่วยเราเมื่อกี้ฮะ โอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรแบบ โอ้โห อยู่แต่ไกลเลย มาเดี๋ยวลงไปหา รอแป๊บหนึ่ง ก่อนไปหาขอฟาร์มที่นี่ก่อน ตรงนี้มีอะไรไหมเปิดประตูแล้วกันฮัลโหลเอ้ย ลุงขอโทษครับ ไม่นึกว่าจะมีคนอยู่ในห้องน้ำ อ้าวไม่โดน เอาเฮ้ยลุงอย่าหลบดิ ตาย โอเค นี่โอ้กินอาหารเย็นพร้อม จัดโต๊ะเรียบร้อย สงสัยจะไม่ต้องกินกันแล้วมั้งเนี่ย ระเบิดไฟขอบคุณครับ ตัง ตรงนี้มีอะไรไหม ไข่ ขอบคุณครับเดี๋ยวจากกระเป๋าแป๊บหนึ่ง โอ้ระเบิดไว้ตรงนี้ โอเค ระเบิดไว้ตรงนี้ยาเอ้ยระเบิดไว้ตรงนี้ยาไว้ตรงนี้ แล้วก็ รีโหลดให้เรียบร้อย เพราะข้างหน้าคือเลื่อย มาพร้อม มาบึ้นๆเลย บึ้นๆเลยเอ้ยอู้ โอ้โห โดนไปแผลหนึ่ง มา ต่อเลยมา ยิงหัวยิงหัว เฮ้ยเลื่อยมาเลื่อยมาเตะ โอเค เอาระเบิดไฟกับเต้นไก่ย่าง มานี่แน่ เฮ้ย เลื่อยตื่นเลื่อยตื่น มาตื่นขึ้นมาเรื่อย เอาตื่นขึ้นมาสวัสดีครับ ลุงตายที่ลุงจะได้สู้กันเรื่อยอย่างมีความสุข นี่แน่ เอาอะไรซ้ำมันดี ปืนพกนี่แหละมา ยิงยิงยิง ไม่ตาย ไม่ตายเอาไงลูกซองเหมือนเดิมเฮ้ยซองลูกซอง สวัสดี ฟันมีดฟัน ตายเอา เจ๊มาจากไหนเนี่ย อ๋อโอเค เตะไปหนึ่งที ฟันฟันฟันตาย หมด ในบ้านนี้มีอะไรไหม ในกล่องนี้มีอะไร สมุนไพรสีแดง ขอบคุณครับ เฮ้ยหูข้างหน้าเพียบ แป๊บนะมีรังนกยิงรังนกแค่ อุ้ย ยิงปุ๊บมาปั๊บมา มา ยิงหัวเตะสไตล์เดิม ยิงได้น้อย เตะเยอะๆนี่แน่ นี่แน่ยิงอะไรเตะเอ้ย เตะ มาเอาลุงอยากโดนก็ไม่บอก เอาตายหมดเลย มาเจ้มา เฮ้ยลุง อย่าปาของใส่มันไม่ดี นี่แน่เอาใครหัวแตกเมื่อกี้เอาเจ๊ขอโทษที หมด ไปเลยว่าไปดีกว่า reload ให้เรียบร้อย TMP reload ให้เรียบร้อย ลูกซองด้วย reloading reloading ชึกชึก ผสมยาแป๊บ โอเค กระสุน TMP ไว้ตรงนี้ โอเค let's go ไป กลับมาที่หมู่บ้าน ตรงนี้ผมขอไม่สู้แล้วกันฮะเพราะว่ามันเสียเวลา อะไรชี้หน้าอะไรลุงไม่ว่างคุยด้วย ผมไม่ว่างเล่นด้วยกับลุงแล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว เข้าประตูกันเลย ประตูล็อกใส่กุญแจเข้าไป ไปกันเลย โอเคในกล่องนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเลยตังเอ้ยกระสุน เฮ้ย ประตูเปิด ในกล่องนี้มีอะไร กระสุน TMP ขอบคุณครับเอ้ยเดี๋ยว ตะเกียงมีอะไรไหม เฮ้ยมัน drop ของมีอะไร Spinel thank you โอ้โหลงมาตายละ อุ้ย บรรยากาศเปลี่ยน นั่น นี่แน่โอ้ drop เยอะ เพชร เฮ้ยตรงนี้ดูเหมือนจะมีราคา รวยแล้วทีนี้รวยรวยโอ้ได้ตังค์ด้วยรวยแล้วไป รอพ่อค้าก่อนเถอะพ่อค้าอยู่ไหนเนี่ย พ่อค้าเอาหุ้ย พูดถึงก็เจอเลยสวัสดีครับ
Got something that might interest you.
พ่อค้าผมมีของมาขายให้
Got a selection. What are you selling?
ผมมีกระสุนไรเฟิลมาขายพ่อค้า
Is that all? <laughs> Thank you.
แล้วก็สไปเนลด้วย พ่อค้า
Is that all?
นี่ด้วยพ่อค้า
Ah.
พ่อค้าเลื่อยได้เมื่อกี้ด้วย
Thank you. Ah.
นาฬิกาด้วยพ่อค้า
Ah.
นี่ด้วย ขายหมดเลย
Thank you. What are you buying?
ซื้ อมีอะไรโอ้ นี่ไง รถแรงดีด
Is that all?
ของ TMP นะไว้ตรงนี้แหละ
<laughs> Thank you.
อัปเกรด
What are you buying?
TMP ยิงแรงขึ้นเหรอ โอเคอัพให้หมดเลย
Is that...
reload เร็วบรรจุเยอะขึ้นอ่ะเอาให้หมด
Thank you.
โอเคทีนี้เราก็ต้องทำการ combine กับ TMP ซะ แม่ดูเท่ขึ้นเยอะ แต่ขอใช้ปืนพกก่อนดีกว่า Let's go ไปต่อกันเลย ไป ข้างหน้านี่มันโบสถ์ดีกว่า โบสถ์ เอ้ยไฟฟ้านี่อีกแล้ว เดี๋ยวนั่นใครอ่ะ <laughs> ยิงทำอะไรครับพี่ ยิงหัวไปหนึ่งที เอ๊ะทางขวามีโต๊ะคนเหรอ ทำอะไร ไม่ต้องคว้างไม่ต้องคว้างครับผม นี่ตายไอ้หลังเข้า มายิงขา นี่แน่ เตะมา เดี๋ยวฟาร์มก่อน ไม่มีอะไรเลย ซองกระสุนขอบคุณครับ อุ้ยไม้บังมานี่มานี่ มาเอาสวัสดีเพื่อน ตาย ตายเร็ว นี่แน่ เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย8แล้วนี่8แล้วตรงนี้9ใช่ไหม นี่ไง9 ตรงนี้10 รีโหลดแป๊บ โอเค ขอชื่นใจหน่อยเฮ้ย ชี้หน้าอีกแล้ว เดี๋ยวก็มีระเบิดใจเย็นๆพี่ เฮ้ยเล่นควางระเบิดทำไม อ้าว พ่อใส่พวกตัวเองฉลาดมาก โอเคตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง ยิงให้หมด11ละ ประตูเข้ามาในโบสถ์เลย เปิดไม่ได้ ฮัลโหลมีคนโทรมา
Hunnigan, it's Leon.
ฮาริแกนนี่ลีออน
The door's locked. I can't get in.
ประตูมันล็อกเข้าไม่ได้เนี่ย
Didn't they teach you how to pick locks at the academy?
Yeah. There's some sort of indentation, like something might fit inside.
มัน ดูเหมือนต้อง ใส่อะไรบางอย่างเข้ามาในรูนะ
Well, there's no use standing around. Leon, you have to find some way or something to get inside.
ย้อนเราต้องหาอะไรมาใส่รูประตูตรงนี้นะโอเค สึกต้องหาอะไรมาใส่ครับผมเนี่ยโอเค ตรงนี้มีของใช่ไหม มันเป็นทางไปเราก็ต้องไปได้ เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยเขามีระเบิด เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาไปเฮ้ยพอระเบิดอีกแล้ว อุ้ย นะ พอใส่พวกเดียวกันอีกแล้ว ตรงนี้มีอันนึง โอเค ตรงนี้พัซเซิล ไม่ค่อยยาก เอา3ก่อน แล้วก็4 4อีกรอบนะ แล้วก็4อีกรอบ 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 แล้วก็3ใช่ไหม3 3โอเค3แล้วก็3แล้วก็3อีกทีนั่น โอเคดูเหมือนจะเป็น ของนี่ไว้ใส่ไอ้นี่หรือเปล่า โอเค ไปกันต่อเลย ไป โอ้บรรยากาศวังเวงมาก เฮ้ยชี้หน้าอีกแล้วเจ๊ นัดเดียวหัวแตก ไข่ปลาของ ไข่ปลาอะไร ปลาอะไร ไม่อยากยิงเยอะเปลืองกระสุน ทำไร ควางอีกแล้วสวัสดี นี่แน่ เตะเตะ มา จบ อุ้ย มีอันนึงยิงแป๊บ13แล้วจะครบแล้ว อันนี้14นะ เดี๋ยวแวบนึง แวะตรงนี้แป๊บ เอ้ยงูอุ้ยทัน อู้ อ๋อเก็บอะไรมาเนี่ยเอ้ย ให้ไข่งูมา นี่ตรงนี้14ตรงนู้น15ครบแล้ว ยิง ใจเย็นๆก่อน15ครบแล้ว นี่เราก็ไปหาพ่อค้าแล้วผม อ้าวสวัสดีครับ ยิงขาล้มไปดิ ฟัน ฟัน ตื่น สวัสดี หัวแตก เข้าประตูไปเลย กอง ต่างขอบคุณครับ อุ้ย กองทัพนก ผมมีวิธีฆ่านกแบบรวดเร็ว ทันใจ ได้ทุกตัว ปาระเบิดแฟลชไปกลางดงมันเลย จบ ขอบคุณครับ ขอบคุณ thank you very much thank much very good เอาให้หมด 500 400มาให้หมดเลย โอเค มีอะไรไหมแถวนี้ อุ้ย อะไรอะ สไปเนล ขอบคุณครับ โอ้ เสียงอะไรอยู่ในประตูเนี่ย ประตูเหมือนจะ ปิดแน่นหนา ได้ยินเสียงอะไรคำรามอยู่ในประตูนั้นด้วย อยู่ในข้างใน มีอะไรไหม ไม่มีเลย มีอะไรไหมครับ โอเค สไปเนลกับกระสุนปืน ไปดีกว่า โอเค มีทางแยก ผมจะไปข้างล่างก่อนแล้วกัน ไปหาพ่อค้าแป๊บนึงครับ เพราะว่าเรายิงไอ้ฟ้านั่นครบแล้ว โอเค ตรงนี้มีของใช่ไหม มันเป็นทางไปได้ แล้วก็ต้องไปได้ ตัง 1,400 โอเค พ่อค้าครับ มาแล้วครับ
Got some rare.
เรียบร้อย
What are you buying?
ไหน นี่ไงล่ะ Punisher ผมว่าผมต้องขายปืน
What are you selling?
แทนการผมไปก่อน
Ah,
ขายทิ้งไปเลย
I'll buy. <laughs>
แล้ว ก็
What are you buying?
ซื้อ Punisher มา 0 บาท ไป โอเค
<laughs> Thank you. What are you buying?
อัปเกรดด้วยอ่ะ เฮ้ย ว่าผมไม่ต้องอัปเกรดดีกว่า เพราะว่า ใช้ไปก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเลดไนน์ครับผม มันจะแรงไหมน้อ ไป ต่อเลย ไปเข้าประตูขวากันดีกว่า บ้านมีกระสุนปืน โอเค ในกล่องมีอะไร ตังขอบคุณครับนี่อะไรเนี่ย Heads up ข้างบนหัว มีอะไรครับโอ้โห มาเป็นก้อนเลย ได้วิ่งอีกแล้ว มา เตรียมตัวกดเลย วิ่งกดกดกดดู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  ว้ายมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วดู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  ลบ โอเค รอดอุ้ย ใครวะนั่นน่ะ สวัสดีครับอ้าวชี้หน้าด่าอีก ยิงขา เตะเข้าระเบิด อย่างเท่ ตายไหมไม่ตาย พูดสองตัวสองตัวถอยถอยถอย ถอยก่อน ทำอะไรสวัสดี เตะเตะ ยิงหัว เตะรีโหลดแป๊บ เอาลุงเตะเหรอ เฮ้ยเตะ ฟันฟันตาย ปลาใหม่แล้ว มันไม่ดีนะลุงปลาของใส่เนี่ย ตาย ในบ้านนี้มีอะไร ฮัลโหลอุ้ยงูฟันอุ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน ไปไหนแล้ว อุ้ยใจเย็นดิลุงผมกำลังตามล่าหางูอยู่ ไปได้ไงได้ไง ใจเย็นดิลุงผมขอฆ่างูก่อนไม่ได้เหรอถอยไปหน่อย อีงูจะหนีไปไหน เสร็จแน่ ไปไหนแล้ว ตายตายยิงไม่โดนเอาลุงโทษผมจะยิงงู เอ้ยอีกปล่อยไปดีกว่าเสียกระสุน นี่ รอไป หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า หลบได้ สวัสดีครับ นี่เนี่ยเอาเฮ้ยว้าว เสียหลอยแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ฟันใต้น้ำ โอเค ไปเดินต่อ อีฝากไว้ก่อนเลยเจ้างู เจออีกตัวแล้ว เหยียบซะเลย อะไรชี้หน้าอีกแล้ว ชี้อีกแล้วชี้อีกแล้วระเบิดระเบิด ไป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  เอ้ยตรงนี้เหมือนจะมีของดีใช่ไหม จำได้ความรู้เก่า อยู่บนข้างต้นไม้ใช่ไหม นี่ไง ขอบคุณครับไปเราไปดีกว่าครับผม รีบไปจากที่นี่ดีกว่า อะไรเนี่ยลุง เฮ้ย จ้าเอ๋ นี่แน่ เตะล้มแล้วเราหนีดีกว่า ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว อ้าวชี้หน้าด่าอีก โอ๊ยหลังเข้า อะไรเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้มาร้อยมาเยอะมาเป็นร้อยเลย เอาระเบิด แฟดไปกินนี่แน่ เตะใส่ อย่างนี้ต้อง TMP นี่แหละนี่แหละ ยิงขาอุ้ย เตะเตะเยอะเยอะมากอย่างนี้ต้องระเบิด เอาไปกิน เฮ้ยโอ้โหระเบิดช่วย ถ้าไม่ปาเมื่อกี้นะ ตาย โอเค ถือ TMP ต่อ ในบ้านมีอะไรไหมกระสุนขอบคุณครับ งูอีกแล้ว ทันฮะ กระสุนปืน โอเคไปกันต่อเลย รีโหลดให้เรียบร้อย โอเคไป โอ้ ตรงไปก่อนข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีของเนาะ โอเค ไม่มีอะไรเลยเอ้ยกระสมุนไพร อ้าว เอาเข้าคาซีเนาะผมโอเคโอเค ส่องอะไรครับ เฮ้ย ไข่พายเรือตรงนั้นไหมเนี่ย เอาเฮ้ยนั่นมันคนขับรถนี่หว่า เอ้ามาทิ้งลงน้ำเฉย
Shit.
เอา
Vámonos. Okay, ándale.
ไปแล้ว ทิ้งลงน้ำ เพื่ออะไรครับ เฮ้ยทำไมมันสั่น เดี๋ยวเฮ้ยตัวอะไรมา What เฮ้ย โอ้โห โอ้ นั่นมันตัวอะไรเมื่อกี้ ตรงนี้มีสมุนไพรโอเค เมื่อกี้เหมือนเป็นปลาตัวเริ่มเลยครับผม มันชื่อว่า เดลาโก้มั้งเขาเรียกว่าเดลาโก้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เรียกง่ายก็ปลาชุบแป้งทอดแล้วกันนะ ตัวเริ่มดีใช้ได้ โอเค กระสุนปืน มาสรุปเราก็ต้อง ลง ไปขี่เรือ นั่นไงว่าแล้ว โอเค คอมไบยาแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ไข่ไว้ตรงนี้ นี่โอเค ดูดี reload แป๊บ โอเค กระสุนด้วย reload ได้หมด ไป ลูกซอง reload หรือยัง reload แล้วโอเค ไปกันดีกว่า มา พร้อม พร้อมทุกอย่าง มาเลย ไปตรงไหนดีไปตรงไหน ไปตรงนี้เหรอ โอเคเข้า cutscene มันโดนแน่ๆเลยวะ ลีออนถึงกับระแวง มาแล้ว โอ้ตัวเบิ่ม นี่สินะเดโลโก้ ปลาชุบแป้งทอดเฮ้ยมาแล้ว โอ้โห ในสนามกระจายเลย โอ้ตัวเบิ่ม โอ้ เอาเฮ้ยมันไปเกี่ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้ซิ่งซิ่ง ต้องฆ่าใช่ไหมฮะต้องฆ่าแหละมาเฮ้ยออกซ้ายใช่ไหมออกซ้ายเพื่อหลบไอ้พวกไม้พวกนี้ออกขวาด้วยดิฟดิฟดิฟโอ้โหหลบได้ไงเนี่ย เดี๋ยวมันลงใต้น้ำหลบหลบ โอ้ เอาไม้แล้วท่อนไม้ หลบหลบหลบถ้าชนนี่คือตกน้ำนะฮะ เสียเลือดด้วย หลบหลบหลบผมว่าออกขวาไว้ตลอด ดิฟอีกแล้ว เฮ้ยเลิกได้แล้วตรงเนี้ยโอเค ได้เวลาปาใส่ เอาไป1ดอก2ดอกอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีสิเอา ไปได้แล้ว เอาหายไปแล้ว ฮัลโหลเอา ตรงนี้เหรอยังไง พร้อมหนึ่งนี่ ใจเย็นๆไม่ต้องอ้าปากหรอกเหม็นปาก เออ นี่ เอาไปไหนแล้วเอามาต่อเลย ต่อเลยมาเอาหลบขวาหลบขวามันจะอ้าปากมางับเรา เอาหูเฉียบนิดเดียว มาต่อต่อต่อ ตาย ตายไอของที่อยู่บนเรือลีออนนี่ก็ไม่มีมาหมดสักที โว้วโว้วโว้ว มา ทางโล่งๆเนี่ยชอบมาเลยไม่ต้องดำน้ำสิ ดำน้ำทำไม ทำไรอุ๊ยงับอีกแล้ว มา ต่อเลย จะไปไหนนะเอา เฮ้ยขึ้นมา เอา ไปไหนแล้ว ฮัลโหล หายไปอีกแก อยู่ไหนเนี่ย อ๋อขวาขวาขวาอยู่ไหนนี่เหรอ รอแป๊บเล็งดีๆ อาปากเลยแหละ เข้าเต็มปาก ตาย <laughs> กลายเป็นปลาชุบแป้งทอดซะ ว้าว ก็จบแล้วสินะเดี๋ยวอะไรดี เอาเฮ้ยมันพันขาโอ้ เฮ้ย ยังไม่อยากไปทอดกับมัน ยังไม่อยากลงกระทะ ฝันเฮ้ย ขาดสักที ขาดไหมโอเคขาด โอ้ย เฮ้อรอด เฮ้อแทบตาย ไป หนทางตามหากุญแจช่างยากเย็นยิ่งนัก ไป โอเคจอดฝั่งละเข้าฝั่งเรียบร้อยเอาเป็นไรเอา เฮ้ยไอเป็นเลือดวัด โอ้โห เป็นไร เอา เรียบร้อย หมดสติอ้าวจบ chapter แล้วโอเคนะผมเดี๋ยวค่อยต่อกันใน chapter หน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ